สวัสดีครับ วันนี้ครับผมจะมาทำอีเวนต์ ในเกม The Respawnable นะครับ แล้วก็ เรามาดูรางวัลแรกกันเลย รับ หนึ่งหมื่น แต้มโชคดีนะครับ โอเค ได้ประทัดจีน โอเค ไปทำกันเลย อีเวนต์นี้นะครับผมชอบมากเลย เพราะว่ามันเป็นตรุษจีนแล้วก็ มีปืนดีๆแจกนะครับ เพื่อความสะดวกนะผมจะซื้อ แก๊ผมจะซื้อ แก๊ดเจ็ตนะครับ คนชี้เป้า ซื้อบิกซื้อบิกซื้อบิก Free for all ไปเลย อีเวนต์ง่ายๆจิ๊ดเดียวนะครับ แค่ให้ยิงปีศาจแล้วก็ได้คะแนนละ สองชุดนี้อยากได้มากเลย โอเค เริ่มเลย ทำภารกิจให้จบจบซะ เรียบร้อย โอ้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  สัตว์ละเลว เกลียดชุดนี้มากเลยครับ มันอึดมาก ได้สี่ร้อยห้าสิบแล้ว อืม สองพันห้า ไม่ตายว่ะ สัตว์ หนีก่อนครับ ไม่อันตรายเกิน เพราะว่าไอตัวนั้นมันอึดมาก ยิงสิ ไอสัตว์ เออ บางทีกดไม่ค่อยจะไปเลย เตรียมตัว โอ้ มันอึด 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 ต้องรีบฆ่ามัน ต้องรีบฆ่ามัน เอาไอ้ควาย ดีละ โอ้ย โดนสไนป์อีก เชี่ย หนีหนีหนี ไม่เอา ไม่สู้กับไอ้ชุดพวกนั้น ชุดอุลตร้าแมนน่ากลัว ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้นี่มาอีกแล้ว ลูกซองส้นตีนนี่มาอีกแล้ว ยากมากเลยครับ อีเวนต์นี้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมีแต่คนเหี้ยๆทั้งนั้นเลย มีแต่สารเลวทั้งนั้นอะ ไอ้เหี้ย อะไรมึง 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 อะไรของมึง เออ เอาไอ้เหี้ย อู้ อะไรมึง อะไรมึง โอ้โอ้อย่างไร ไอ้เหี้ยเขาใช้ใช้ปืนระเบิดกันมาใช้ไอ้เหี้ยลูกซองเนี่ย กูลำบากเข้าใจไหม กูลำบากเข้าใจไหมไอ้เหี้ย คนอื่นเขาลำบาก คนอื่นเขาทำอีเวนต์กัน เอ๊ะได้แล้ว ผ่านแล้วเว้ย นอน รับรางวัลก่อน รางวัล รางวัล ติดอาวุธเลย เร็วๆ เย้ ผมผ่านแล้วครับ อันแรก อะไรมึง อะไร เอา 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 สัตว์ประหลาดตัวนี้ชื่อว่าสัตว์ประหลาดเนียงนะครับ แปลว่ามันเป็นภาษาจีน แปลว่าปีใหม่ เอาไอ้สัตว์เอ้ย อยากจะฆ่าสัตว์ประหลาดสักตัวหนึ่ง เร็ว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  โอ้ย บ้าส้นตีน เย้ สำเร็จแล้ว ผมทำได้แล้วครับ เที่ที่สาม เย้ โอเคครับ สมมติว่าถ้าผมใกล้จะจบภารกิจได้ใจจะจบ ภารกิจที่สอง จบ tier สอง ผมจะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูอีกนะครับ งั้น สำหรับวันนี้สวัสดีครับ